ไหนแถวนี้เลยลูก นี่แหละกี้ ข้างหน้านี่แหละ ข้างหน้านี่แหละ ใช่นี่เดี๋ยวแล้วเนี่ย นะ
ลงไปก่อน
ลงเข็นลงไปก่อนลูกตอนนี้มันมีหิน เข็นลงไปก่อน
ไป
ตอนนี้มีหิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พร้อม
พร้อม
ไป ไปเลย ไปเลยไปเลย ไป ไปบิดแคมหน้าไป ไป นั่นแหละ ไปเลยลูกกดหน้าไปเยอะๆใส่เท้าไปข้างหน้าเยอะๆเวลาขึ้นเนินไป ไป
ว่ายน้ำ
เท้าไปข้างหน้าเยอะๆตะเลิด
เฮ้ยตะเลิดเหรอ
หนูจะไปไหน
ไม่เห็น
หนูไม่ดูทางนั่นก็ไปได้อยู่
ไม่เห็น เออ เจ็บหน้าใช่ไหม
ไปใส่เท้าหน้าเยอะๆไป ไป
ทำไมรู้สึกทาง
เยอะๆเยอะเลยลูกไป มองทางด้วยเวลาวิ่งอ่ะ ไป
เอาหน่อยเยอะ
ไปครับนั่นแหละ ไปเลย โอ้โหโค้งโอ้โหโค้ง โอ้โหโค้ง ไป โอ้โห โอ้โห ไป โอ้โหโค้ง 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 โอ้โหโค้งหักศอก ว้าว ไป ไป
ทางโค้งนะ
ไปครับไป ขึ้นเลย
โอ้โห
ขึ้นเลย ก้มหน่อย ย่อหน่อยเวลานะลูกย่อหน่อยเออขึ้นได้สบาย วันนั้นหนูขึ้นไม่ได้วันนี้หนูขึ้นได้แล้วเห็นไหม มา ว้ายโคตรเสียว
เลย
ไป ไปเลี้ยว วู้ วู้ โอ้โห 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 มีร่องด้วยวู้ ไป ไป เฮ้ย โอ้โหเลี้ยวโอ้โค้งตีโค้งอย่างไว โอ้โหขี้ไวเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห โอ้สุดยอด ไปเลยลูกไปเลยไปเลย โอ้มาตามไม่ทันเลยนะเนี่ยหนูไวเหมือนกันนะเนี่ย ไป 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 ฮึบ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหสุดยอดเลยลูกไป ไป กีกี้ครับ ตัวตึงโคราชครับตัวตึงโคราชนี่น้องกีกี้ครับไป ไป มาครั้งแรกนี่ครั้งที่สองแล้วน้องกี้ก็จะมาทางเทรลครั้งที่สองแล้วไป วันนี้ไวขึ้นกว่าเดิมใช่ไหมครับวันนี้ ไป โอ้โห โอ้โหสุดยอดเลยลูกโอ้โหไปได้ไงวะ เอ้ยระวังระวังไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร เจ็บไหม เจ็บไหมครับ <laughs> ไม่เจ็บ
โอ้เต็มเต็มเลยอ่ะ
เต็มเต็ม มันลงมาแฉลบใช่ไหมลูก ไม่เป็นไรสู้ สู้ โอเค ยืดก่อนยืดขาก่อนโดนขาไหม โดนนิดนึงเจ็บไหมลูก นิดนึงพักก่อน มันมาไวไปเมื่อกี้ใช่ไหม
ไม่
แฉลบ
มันลงมาแล้วแคบไง
อ๋อมันแคบ
มันหักศอกเลยอ่ะ
โอเค
ปึ๊บ ได้ช็อตเด็ดนะ ช็อตเด็ด
ได้ช็อตเด็ดแล้ว ไม่เป็นไรไป ต่อ เดี๋ยวเลย โอ้โห โอ้โห โอ้โหเกือบไม่ได้โอ้ลึก
โอ้ โห
ลึก
จะได้คุย
โอ้ลึกมาก ไป อย่าไป ขึ้นไป โอ้โห ถ้าล้มหนูทิ้งเครื่องเลยไม่ต้องไปห่วงลูกถ้าจะล้มหนูก็โดดหนีเลยก็ได้ แต่ถ้าไม่ล้มหนูต้องย่อหนูย่อย่อหน่อยลูก
ไม่ทันมันสั่น
ปึ๊บหนูย่อย่อลง ปึ๊บย่อย่อมันช่วยได้ลูก ย่อลงย่อเข่าเงี้ยลูก เออย่อเข่ามันช่วยได้ครับ ไป สุดยอด วู้ ไม่เจ็บแล้วลูกผู้ชายไป เกิดเป็นผู้ชายต้องมีใจอดทนโอ้
โอ้ย
โอ้ยเอ้ยระวังไฟยังเอาไม่อยู่
จับแล้ว
ไฟยังเอาไม่อยู่
จับรถจับ
ไฟยังเอาไม่อยู่ปั๊บปั๊บปั๊บแล้ว แม่งเลี้ยวเกิน
มันมีอะไรมันต้องสามมันต้องสามทีอะ
เออไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไฟกระโดดลงจับเครื่องเลย
แต่ก่อนมันไม่ใช่อย่างนี้นะ
ใช่ เออโคตรมัน กระโดดลงจับเครื่องอย่างไวเลยอ่ะ
โอ้อันนี้ติดเลย
เป็นไรลูกไม่เป็นไรไป กระโดดลงจับเครื่องแล้วไม่ทันนะ ไป ไป ฮึบ ฮึบวู้ โย โย โย
ไฟฟ้าด้วยเยอะมากเลย
ฮะ
ไฟฟ้าด้วยเยอะมากเลย
ใช่มันสว่างดี
โอ้โห
ไป มันเลี้ยวเยอะเกินตอนนี้เนาะ รอบใหม่ระวังเด้อที่มันมีตออยู่ตรงกลางเด้อมองทางเด้อเด้อ พี่เต้บอกว่ามีตอเนี่ยเห็นไหม ไปนู่นอยู่ตรงนู่นน่าจะทางตรงอ่ะ ฮึบ
เอียด เอียด โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห
แล้วลงด้วย
เออไปแล้ว เออ
ขึ้นไป ขึ้นไป
ไม่เอา
ขึ้นไปแล้วก็เลี้ยว
ไป
แล้วก็ลง เฮ้ย ไป โอเค ขึ้นก็ได้
ไปแล้ว
ไป เฮ้ยพี่มาถึงนี้
ไหนอะงงอะ
อันนั้นมันทางกลับ
เออว่ะ เฮ้ยใบไม้ก็ใหญ่เลย
มันไม้ใหญ่ใช่
เหมือนจะปวด
ไป เออ ไป ไป
ได้ช็อตไหน
ข้างหน้าระวังตอเด้อเผื่อมีตอ ใช่ไหม ใช่ไหมลูก นั่นไงตอ เลยหลบเอาลูกหลบเอา ไปได้แล้วทีนี้ น่าจะเอาออกนะ ถ้าไม่เอาออกก็ทำเป็นเนินโดดเลยเนาะ เอาหินมา ดินเอาหินมาใส่ทำเป็นเนินกระโดดเลย โอ้โห ไปลูก ไม่น่าจะถึงครึ่งชั่วโมง โอ้ โอ้กระเด้งกระเด้ง ไปขึ้นเลยขึ้นเลย
กลัวออกถนน
นี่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 ได้
อะไรเนี่ย
อันนี้ได้วนไปแล้ววนนะวนซ้ายแล้วลูกนะ เห็นไหม
อยากไป
ไปนี่ดีกว่ากัน
มันเฉียงอ่ะ
มันมืด ไปเลี้ยวเลย เฮ้ยไปเลย ไป ไป ไปครับ ไปเลยครับ ไป เฮ้ย เลี้ยว เลี้ยว ใกล้ละใกล้ละ เลี้ยว
ระวังหิน
ครับ
โอ้โห
โค้งครับ โอ้โห ไปได้ยิ้มไปได้ทุกโค้งเลยอ่ะ ไป
โอ้ย
ได้ทุกโค้งเลยลูกไป ไป โค้ง โค้งตัวเอส โอ้โห
โอ้เขาตัวเองหรือเปล่า
โค้งตัวเอส
เออเฮ้ย
โอ้ย ไปลูก
มันเหมือนรอยโค้งที่กีจะเปิด
ว้าว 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 ไป ไป
โอ้ยอยากไป
ไปเลยยัดไป ยัดไป ลงได้นะ ลงได้ลงปุ๊บ
ตัวจะ ขึ้นมาไหม
โอเค เอ้ย เดี๋ยวอีกแล้วครับ ว้าวโคตรโค้งเลยตอนนี้ว้าวเจอดินทรายด้วย พี่ผ่านได้พี่ผ่านได้ไป สู้ ตัวนี้สู้ไม่ได้ใช่ไหม
มันเลี้ยวแรง
มันเลี้ยวแล้วไม่มีกำลังกดใช่ไหมลูก เฮ้ยตอนนี้เจอเนิน ใช่ไหม เนินหินไปได้ลูก ได้ไหม ไปลงไปเลย นุ่มๆ ไป ไปเลยลูกไป ย่อสายย่อสายย่อ
โยโยโย
ไกลละไกลละ เออ เฮ้ยโอ้โหตอนนี้โค้งอีกแล้ว
โค้ง
โอ้โค้งใหญ่เลย
หลัง
ไป
หัว
เอ็นหลัง ไป
ยังไม่ได้กินข้าวก็มีแรง
ไป ฮะ
ยังไม่ได้กินข้าวก็มีแรง
ไป โอ้โค้งตัวเอ็นอีกแล้ว โ
เอ้ยระวัง
อ้ ย โอ้โห โค้งตัวเอ็นอีกแล้วครับ โค้งเยอะมาก
เฮ้ย
เฮ้ยไปต่อเลย
โอเคพักก่อน
ไปก่อนเหรอ ไป ไปครับ ไปครับ โอ้โหกระเด้งหินกระเด้ง ไป ไป ลุย ปึ๊บ โอ้ยเด็ดอุ้ยระวังไม้เกือบ มองได้ไปอยู่ต่อไม้เมื่อกี้เราเห็นไหม
โอ้ยนิดเดียว
เฮ้ย ปึ๊บเห็นต่อไม้ไหมลูกนี้โอ้โหหิน
เฮ้ย ออกหมดแล้ว
ไป ไป ลุย โอ้โหสุดยอด ไปเลยครับ ไปเลยครับ
ไม่เห็น
ไปเลย ฮึบไปเลี้ยวลงไป
แล้วเกิด
เออ
โอ้
ไปเลยไปเลยเลี้ยวเลย เลี้ยวลง เลี้ยวลง โอเคเยี่ยม ไปได้ทุกโค้งกิกกี้ไปได้ทุกโค้ง <laughs> ไปก่อนมาดิ
โค้งนั้นไม่รอดโค้งอันนั้น โค้งอันนั้นไม่รอดโค้งอันนั้นไม่รอดไหมล่ะ มันต้องถอยไปด้านหลัง
เออ
ไปก่อน เดี๋ยวหนูตามแป๊บนึง เป็นไงล่ะโค้งไปรอดโค้งไปไม่รอด
ไปจะได้ส่งทางให้หนูไปหนูไปก่อน
เอ้ย
ลืมแป้นหาย ไป ไป
ยังเพิ่งจะครึ่งเอง
ไปแล้วก็เลี้ยวหักศอก เลี้ยวหักศอกอีกแล้วเลี้ยวหักศอกอีกแล้ว โอ้ โอ้ทำที่เลี้ยวเยอะจริงๆขยัน
ยากไปไหมยากไปไหน
เลี้ยวหักศอก
เป็นทางจักรยานลูก ต้องเราก็ต้องเลี้ยวเปลี่ยน คนนี้แต่ว่าคนที่มองเห็นแบบว่าจะ
ใช่
สุดยอด
ใช่
ฟ้า
เออ ไม่เป็นไร ไปตรงนั้นแหละ